ไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเองผมสั่งให้ว่าเลยสวัสดีครับ ซัมซุงฮีโร่เนาะซัมซุงฮีโร่เนี่ยตรงแล้วไม่เคยเสียเลยนะเก็บมาใช้ใหม่ได้ คือทำไมผมถึงพูดถึงซัมซุงฮีโร่เพราะผมจริงๆอาจารย์ หลายๆท่านเคย พูดถึงผมเป็นรปภใช่ไหมครับจริงๆก็ผมไม่ได้เป็นคนจนนะผมเป็นคนรวย ผมทำ หลายค่ายเหมือนกันครับธุรกิจเครือข่ายแต่มัน ผมก็เลยว่าถ้าผมทำหลายค่ายอย่างนี้จะได้ว่าผมก็รวยละพอผมรวยผมก็เลยพัฒนา ตัวผมเองครับขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีเนาะ พอผมพัฒนาตัวผมเองมาเป็นมหาเศรษฐีก็ไปเฝ้าอยู่หมู่บ้านครับหมู่บ้านไอ้ บางสะพิง ไม่ธรรมดาผมไม่ได้เป็นคนจนนะครับผมเป็นคนรวย พัฒนาไปเป็นมหาเศรษฐีพอผมเป็นมหาเศรษฐีไปอยู่สักพักหนึ่งก็เลยเกิดความคิดครับว่า เขาก็เป็นคนเราก็เป็นคน ทำให้เราจะมาเป็นมหาเศรษฐีอย่างนี้ทุกวันทุกคืนเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ไหวแล้วล่ะ เพราะอะไรครับเพราะตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยแม่เราก็ไม่เคยสอนว่าให้เรานอนกลางวัน จริงๆแม่ให้เรานอนกลางคืนนะแต่อันนี้เรากลายมานอนกลางวันเกิดสุขภาพไม่แข็งแรงครับมีอาการปวดหัวไม่เก่ง ปวดหัวข้างเดียวครับ ทีนี้ทำไงได้ก็ มีคนโทรมาบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ผมก็ตอนนี้ผมรวยละผมเป็นมหาเศรษฐี เฮ้ย นายเป็นมหาเศรษฐีอยากจะรวยอีกไหมโอ้เป็นมหาเศรษฐีแล้วจะรวยอีกเหรอมาฟังดูก่อนผมก็เลยไปฟังดูครับทีนี้ไปฟังดูก็เกิดความชอบครับพอดีเนาะปวดหัวข้างเดียวมันก็มีอาการหนักเหมือนกันก็เลยไปทานกาแฟครับไปทานกาแฟมาดูก็ติดใจ เพราะว่า กาแฟหลายๆตัวก็ดีเหมือนกันครับดีเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกาแฟมารุมครับกาแฟมารุมตัวนี้ เนื่องจากว่ารสชาติหอมกลมกล่อม ยังเป็นสมุนไพรที่ดีของ บริษัทรมิตาของเราครับก็ผมก็เลย ชอบทีนี้ชอบ กาแฟ ผมก็เลยไปศึกษาข้อมูลครับศึกษาข้อมูลต่างๆว่ากาแฟนั้นมันเป็นมายังไงแล้วก็วิธีการทำยังไงครับคือตอนนั้นนะครับตอนที่ผม ศึกษาข้อมูลอยู่นั้นข้อมูลไอ้ความกว้างของบริษัทยังไม่มี นะครับเวลาเราจะซื้อของ เราก็ต้องมาที่ลำปาง มาซื้อของจากลำปางไปเชียงใหม่ มาซื้อของลำปางไปเชียงใหม่ไปเชียงรายครับขึ้นไปบนดอยภูชีฟ้าใครรู้จักบนดอยภูชีฟ้าบ้างครับ นั่นแหละครับผมขึ้นไปมาแล้วครับ ไม่มีใครซื้อสักกล่องเลยแต่ก็ผมก็ต้องสู้ นะผมก็ต้องสู้คือ มันเขาไม่ซื้อก็เรื่องของเขาอ่ะเรื่องของเราเราก็ต้องไปขายอ่ะ เราขายไปเขาซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรเราก็ไปขายคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ที่ผมประทับใจก็นี่แหละครับก็คือกาแฟมารุมเนาะแล้วก็อีกข้อที่สองครับ ที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือผมได้เห็นอาจารย์ท่านหนึ่ง บรรยายผ่านยูทูบครับ ท่านแก่ได้ที่มากเลยนะ โอ้โหแก่สุดยอดเลยท่านบรรยายแผนการตลาดผ่านยูทูบ เอ้าเกิดวันดีคืนดีครับวันนั้นผมก็ทำบุญเนาะภาวนาขอให้ผมเจอตัวจริงเถอะบังเอิญเจอตัวจริง เอาล่ะทำไมตัวจริงหนุ่มหล่อขนาดนี้ผมก็เลยมาดูเป็นท่านอาจารย์ใจกล้ากล้าดำรงครับ โอ้โหท่านไม่เชื่อผมลองเข้าไปดูในยูทูบครับเพราะว่าก่อนนั้นนี่ อาจารย์อาจจะกำลังบุกเบิกอยู่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เนาะทีนี้ ช่วงนี้อาจารย์เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ไปก็ถือว่าหนุ่มไปทุกวัน หล่อไปทุกวันผมกลัวพี่วันดูแลไม่ไหวนั่นแหละครับ นี่ก็ต้องระวังครับก็นี่แหละครับก็หลายๆอย่างครับที่เรา เข้ามาในบริษัทรมิตาเนื่องจากว่าสุขภาพเราดี มีความสุขและมีตังค์ใช้เนาะ เราก็ยังจะไปท่องเที่ยวหลายๆประเทศครับ อย่างผมนี่ผมเข้ามาในบริษัทรมิตาจริงๆก็ที่ผมทำจริงๆก็4 เดือนกับอีก26 วันครับตอนนี้ผมก็มีรายได้อยู่ที่150,000ครับ ทางบริษัทเราว่าถ้าเราภายใน6 เดือนเราจะได้อยู่ที่120,000เราจะไป2 ประเทศแต่ตอนนี้ผมมากกว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาคนไหนไปด้วยผมก็ต้องหาคนไปด้วย คิดหนักอยู่ คิดหนักอยู่ครับพอเราไปที่เชียงใหม่อาจารย์อะไรหลายท่านที่อาจารย์ไปเชียงใหม่ อาจารย์บอกว่าสายแดงอยากไปเที่ยวไหน ผมไปดูในยูทูบผมอยากไปเกาหลีครับเพราะสาวเกาหลีมันสวยผมก็ภาวนาตลอดครับปรากฏว่าอาจารย์บอกว่าตอนนี้สายแดงได้ไปสิงคโปร์และ เกาหลี เอาละแต่ผมมีความฝันไปญี่ปุ่นอีก ปรากฏว่าผมก็ต้องไปต่างประเทศครับใครจะไปด้วยผมก็ยกมือขึ้นครับ เอาสามคน คือ ครับถ้ามันไปเยอะมันไม่ได้มันต้องสามคนน้อยคนหนึ่งหลงใหญ่คนหนึ่งอะไร ก็ครับคือถ้าเราจะทำอะไรครับ เราทำจริงนะถ้าเราทำแบบเล่นๆเราความพูดเรามันยิ่งใหญ่อลังการมันสนุกแต่ว่า เวลาเราทำแค่เล็กๆเนี่ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จ เวลาเราตั้งความฝัน เวลาเราตั้งความหวังตั้ง ไว้ให้สูงแต่เราก็ไม่จำเป็นว่าต้องไปให้สูงแต่เราต้องทำให้มันได้ระดับหนึ่งก็โอเคแล้วครับเนาะ ไม่งั้นเราจะทำอะไรมันจะสเปะสปาแล้วมันจะไม่สำเร็จเขาบอกว่า ความพูด การลงมือทำย่อมดีกว่าความพูดที่สวยหรูผมบอกอย่างนั้นครับก็ถึงผมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าต้องพัฒนานะเวลาทำธุรกิจต้องพัฒนาต้องใส่สูทผูกไทแล้วคุณจะสำเร็จผมนี่เวลาผมนอนผมไม่เอาออกเลยไทผมเนี่ย ผมอยากสำเร็จ ผมอยากสำเร็จผมไม่ออกเลย เอาแล้วว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จผมไม่ออกอาบน้ำเสร็จแล้วผมก็มาใส่สูทผูกไทนอนตื่นขึ้นมาไปบริษัทก็เลยสำเร็จไหมว่าปรากฏว่ายอดก็เอาไม่ไหวเลย พอผมมาทำรมิตาผมไม่ได้ใส่สูทครับมีเพื่อนทักผมหลายคนเอ๊ะการแต่งตัวอย่างนี้มันไม่โอนะต้องใส่สูท ไม่ได้หลักแสนต้องใส่สูทผมก็เลยการใส่สูทและไม่ใส่สูทมันก็ไม่ต่างกันตรงไหนแต่ว่าเราต้องแต่งตัวให้มันดูดี ก็โอเค เราไม่ได้สกปรกอ่ะมันก็หอมอยู่ใช่ไหม หอมอยู่อ่ะ ก็โอเคอยู่อ่ะคือ เราต้องคิดอย่างนี้ครับ ถึงแม้เราใส่สูทขนาดไหนแต่ว่าเราไม่มีเงินในกระเป๋า มันก็ไม่มีความหมายเราไม่ได้ใส่สูทแต่เราก็มีเงินอยู่ในกระเป๋ามันก็โอเคอะไรครับเห็นไหมครับเศรษฐีหลายๆท่านโอ้โหยังไม่รู้เลยว่าเป็นเศรษฐีนะไปทักโอ้ยเป็นโจรใส่โอ้เป็นเศรษฐีนะโอ้ขอโทษครับอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาไม่ได้อด เขาไม่ได้แต่งตัวหล่อนะครับ นั่นแหละก็เลยว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย ถ้าทำแล้วไม่ตามผมก็เลยทราบว่าใส่สูทแบบ ธรรมดาไม่ได้เนียนกันมากแต่อย่าให้เหม็นคนอยู่ข้างๆก็พออะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นแหละครับก็ ตั้งแต่ผมเข้ามาทำในบริษัทรมิตาเฮลท์บิวตี้นี่ก็มีความสุขครับอุปสรรค หลายๆต่างๆนานาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าหลายๆคนก็ได้เงินกันเวลาเข้ามาทำบริษัทรมิตา หลายๆคนก็ ได้เงินเราก็วางสายงานให้ถูกพอเราวางสายงานไม่ถูกบางคนจะไปกดตังค์บอกโทรมาหาผมเฮ้ยสายงานแม่กดตังค์ได้ยังคือส่วนมากในคนสายงานผมจะเป็นคนเฒ่าคนแก่เนาะแม่กดตังค์ได้ยังสุดนี้ยังกดไม่ได้ยังไม่ได้แนะนำใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละก็เราต้อง วางสายให้ถูกพอเราวางสายให้ถูกเราก็จะสำเร็จครับก็ สำหรับผมก็ ที่ผมเข้ามาในบริษัทรมิตาก็เนาะก็เป็นคนไทยใหญ่พี่น้องไทยใหญ่คนแรก ก็ว่าได้ครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมมาเรียนที่นี่แบบไทยใหญ่มีผมคนเดียวครับมานั่งอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงหน้าเพราะอาจารย์บอกว่าถ้ามานั่งหน้าได้หลักล้าน ผมไม่นั่งหลังผมมานั่งหน้าเลย ตอนนั้นนะ ผมมานั่งหน้าแล้วพอตอนผมกลับผมไม่มั่นใจผมก็เลยเห็นท่านรองนั่งอยู่ตรงนั้นผมก็เลยอยากไปถ่ายรูปกับท่านรอง ก็เอาหลักฐานไปให้พี่น้องไทยใหญ่ดูครับ ไม่งั้นเขาจะว่าเฮ้ยท่านรองเป็นคนใดอะไรยังไง ก็เลยเอาหลักฐานไปให้ดูคือจริงๆที่ผมประสบความสำเร็จผมก็ไม่ได้เก่งครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณระบบ สโมสรพลังรมิตาครับขอขอบคุณครับ และ ผมขอขอบคุณท่านอาจารย์อีกท่านครับอาจารย์ใจกล้าที่ไป เชียงใหม่คนแรก แล้วก็ มีพี่คนหนึ่งนะครับเป็นพี่สาวก็ว่าได้เนาะก็คือพี่เป็นคนเก่งมากดูไม่ใหญ่แต่สวยนะครับ มันก็บอกสำหรับที่ท่านประธานบอกว่าเรื่องใหญ่ไม่สำคัญ สำคัญที่การขยายตัวพี่คนนี้เก่งมากครับที่ไปช่วยพี่น้องไทยใหญ่ทั้งหมดมีรายได้หลักหนึ่งก็คือพี่กนกพรศรีหานี่ครับ ก็ใจดีมากครับมีอะไรปรึกษาได้เรื่องสินค้าเรื่องวางสายงานทำยังไงคุยยังไงที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนนะครับก็ปรึกษาได้นะครับก็สำหรับผมก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเลยไม่ซุ้ม ทั้งหมดครับ